วัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ร้าน GameStart อีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะพามาดู store ที่เดอะมอลล์บางกะปินะครับผมเป็นสาขาใหญ่เข้ามาก็จะเจอป้ายเลย แล้วก็ตรงโซนแรกนะครับก็จะเป็นพวก accessory ต่างๆนะครับที่เกี่ยวกับ Play 5นะครับผม มาดูโซนต่อไปกันเลยฮะโซนต่อไปก็จะเป็น พวกแผ่นเกมนะครับผมซึ่งจะมีตั้งแต่ Play 5 แล้วก็ยัน Nintendo กันเลยนะครับในโซนนี้นะฮะ ท่านใดที่สนใจก็สามารถเลือกซื้อกันได้เลย ร้านเรามีครบทุกเกม และโซนนี้ครับที่ขาดไปไม่ได้เลย ลูกค้าถามว่ามีสินค้าอยู่ไหม ยังมีอยู่นะฮะผมเติมสต็อกทุกวันเลยนะครับผมสำหรับ Play 5 นะครับทั้งตัวดิจิตอลและตัวใส่แผ่นนะครับ แต่ต่อไปครับเป็น accessory ของทาง Nintendo Switch นะครับผมมีตั้งแต่กระเป๋า แล้วก็จอยทางฝั่งนี้ครับไม่ว่าจะเป็นที่ ว่าใส่จอยหรือว่าที่ ปิดปุ่มนะครับผมตรงนี้มีหมดเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะเป็นจอยพวก Nintendo นะครับไม่ว่าจะเป็นจอย Third Party หรือว่าจอยแท้นะครับของเราก็มีนะฮะ และโซนต่อไปนะครับโซนนี้นะครับ Nintendo Switch นะครับผม มีตั้งแต่ V2 แล้วก็OLED เลยนะครับผม แล้วก็ตรงนี้ครับเป็นจอยของ Xbox นะครับผม และ นี่ครับ อันนี้จะเป็นเคสของ Play 5 Slim ทุกสีนะครับผม แล้วก็มาทางนี้นะฮะ ใครที่หาจอยอยู่ สามารถเลือกซื้อได้ครบทุกสีเลย มีตั้งแต่สีขาว สีดำ แล้วก็สีอื่นอีกมากมาย แล้วก็ข้างบนนะครับก็จะเป็นพวก accessory ต่างๆของ Play 5 นะครับผมนะฮะสำหรับท่านใดสนใจนะครับก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ Facebook Fanpage นะครับแล้วก็ Line ของร้าน GameStart นะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามทุกช่องทางของร้าน GameStart ด้วยครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ